大家好 สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับอาจารย์นะคะ ชื่อว่าอาจารย์ฐปนลักษณ์ศรีทาลังนะคะ รับผิดชอบในการสอนรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันบทที่ เจ็ด ถึงบทที่ เก้า นะคะเด็กๆเตรียมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนบทที่ เจ็ด กันเลยนะคะ第七课他做什么工作บทที่ เจ็ด คุณทำอาชีพอะไร ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนาต่างๆนะคะ เราก็มาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ซึ่งคำศัพท์ในภาษาจีนนะคะ จะพูดว่า生词生词นะคะคำศัพท์ในวันนี้นะคะ คำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าจั่วจั่วนะคะจั่วแปลว่าทำนะคะคำศัพท์ที่สองนะคะ คือคำว่ากงจั่วกงจั่วนะคะกงจั่วแปลว่างานหรือว่าอาชีพนะคะ สมมุติเราซื้อบอกว่า做什么工作นะคะ做什么工作ก็หมายถึงคุณทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะ做什么工作อย่างเช่น老师的工作是什么呢老师的工作就是老师นะคะ อาชีพของคุณครูก็คืออะไรก็คือคุณครูนั่นเองนะคะคำศัพท์คำที่สามนะคะ ก็คือคำว่าซื่อจีซื่อจีนะคะซื่อจีหมายถึงคนขับรถนะคะอ่าอย่างวัฒนธรรมของคนจีนนะคะ ก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากคนไทยนิดนึงนะคะ อย่างคนไทยเนี่ยเวลาเรามีคนขับรถหรือพี่คนขับรถให้เรา เราก็จะเรียกว่าพี่คะใช่ไหมคะ หรือว่าเรียกชื่อเขาเลย แต่คนจีนเนี่ยเขาสามารถเรียกได้เลยว่าซื่อจีซื่อจีนะคะ หรือว่าตัวอย่างเช่นเราจะบอกว่าพี่คะตรงนี้ถึงแล้วนะคะ คนจีนก็สามารถบอกได้เลยว่าซื่อจีเต่าละซื่อจีเต่าละนะคะคำที่สี่นะคะ คือคำว่าหมางหมางหมางแปลว่ายุ่งค่ะอ่าเช่นหนีหมางมะหนีหมางมะคุณยุ่งไหมนะคะ คุณยุ่งไหมนะคะหมางหนีหมางปู้หมางหนีหมางปู้หมาง คุณยุ่งหรือไม่ยุ่งนะคะ我不忙ฉันไม่ยุ่งประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอย่างประโยค ต่อไปนะคะจะเป็นคำศัพท์คำที่ห้าของเรานะคะคำศัพท์คำที่ห้าก็คือคำว่าจี้เจ๋อจี้เจ๋อจี้เจ๋อหมายถึงนักข่าวนะคะอ่าอย่างเช่นมีนักข่าวมาสัมภาษณ์อะไรต่างๆ ก็จะเรียกว่าจี้เจ๋อนะคะเช่นถ้าสมมุติเรามีอ่ะพ่อของเราทำอาชีพเป็นนักข่าว เราสามารถยกตัวอย่างได้ว่าไงคะ我爸爸是记者我爸爸是记者นะคะ 第六个คำศัพท์คำที่หกนะคะคือคำว่า医生医生医生แปลว่าคุณหมอนะคะคุณหมอหรือว่าแพทย์นั่นเองนะคะนอกจากคำว่า医生ที่แปลว่าคุณหมอแล้วนะคะในภาษาจีนเนี่ยก็จะมีอีกคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่าใต้ฝูที่แปลว่าคุณหมอได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งเด็กๆก็อาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะซึ่งคำว่าใต้ฝูนะคะซึ่งบทก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะบทนี้ก็จะเรียนคำว่าอีเซิงอีเซิงนะคะซึ่งแปลว่าคุณหมอได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะคือคำที่เจ็ดคือคำว่าเฟฉางเฟฉางอ่าเฟฉางเนี่ยใช้บอกกับสิ่งที่มากๆนะคะเช่น非常漂亮非常漂亮สวยมากๆประมาณนี้นะคะหรือว่า非常好非常好ดีมากๆนะคะ ต่อมาค่ะคำที่แปดนะคะคือคำว่าเจียถิงจูฟู่เจียถิงจูฟู่เจียถิงจูฟู่นี่หมายถึงแม่บ้านนะคะคนที่ทำงานอาชีพเป็นแม่บ้านเนี่ยในภาษาจีนเขาจะใช้คำว่าเจียถิงจูฟู่เจียถิงจูฟู่นะคะ ทีนี้ถ้าเราแยกกันนะคะคำว่าเจียถิงเนี่ยถ้าแยกกันอยู่เจียถิงจะหมายถึงครอบครัวนะคะส่วนคำว่าจูฟู่จะหมายถึงแม่บ้านนะคะรวมกันก็คือคนที่ทำงานในบ้านให้เรานั่นเองนะคะ คำที่เก้านะคะคือคำว่าจุ้ย จุ้ยนะคะจุ้ยเนี่ยใช้บอกกับสิ่งที่ ที่สุดเป็นอะไรที่ที่สุดนะคะจุ้ยเนี่ยจะบอกถึงว่าระดับที่ที่สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยจะใช้คำว่าจุ้ยนะคะเช่นจุ้ยเหาดีที่สุดจุ้ยเก้าสิ่งดีใจที่สุดประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเราซื้อขอเพิ่มเติมคำวิเศษที่บอกระดับที่เราควรรู้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เราเรียนคำว่าเขินเฟฉางแล้วก็จุ้ยมานะคะซึ่งคำว่าเขินเนี่ยถ้าใช้บอกระดับเขินจะหมายถึงมากอ่าส่วนเฟฉางจะเป็นบอกถึงมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จุ้ยจะบอกถึงความที่เป็นที่สุดนะคะความแตกต่างของเขาเป็นยังไงนะคะอันดับแรกมาดูคำว่าเหินกันก่อนค่ะ คำว่าเหินนะคะมักจะวางไว้หน้าคำคุณศัพท์นะคะที่ต้องการขยายนะคะแล้วก็ส่วนคำกริยาที่สามารถวางไว้หน้าเหินเนี่ยก็จะมักเป็นคำที่แสดงถึงความรู้สึกนะคะแสดงถึงความรู้สึกยกตัวอย่างที่เราซื้อยกขึ้นให้มาดูนะคะนั่นก็คือคำว่าเหินม่านเหินม่านก็คือช้ามากนั่นเองหรือว่าเหินชางซินเหินชางซินก็คือเสียใจมากนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าเหินเนี่ยก็จะเอาวางไว้หน้าคำคุณศัพท์ที่ต้องการขยายนะคะแล้วก็ มักจะคำเหล่านี้มักจะแสดงถึงความรู้สึกต่างๆนะคะความรู้สึกต่างๆอ่ะต่อมานะคะคำว่าเฟฉางเฟฉางเฟฉางหมายถึงมากเป็นพิเศษนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำคำว่าเฟฉางเนี่ยประกอบไปด้วยสองตัวอักษรด้วยกันนะคะนั่นก็คือคำที่หนึ่งคือคำว่าเฟ เฟยเนี่ยแปลว่าไม่นะคะ ส่วนคำว่าฉางเนี่ยแปลว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเฟยฉางก็คือไม่ปกติ เพราะฉะนั้นไม่ปกติก็คือเป็นความเป็นพิเศษนั่นเองนะคะคำว่าเฟยฉางเนี่ยถ้ามารวมกันมันคือมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขินกับเฟยฉางมาเปรียบเทียบกัน เราต้องการจะบอกว่าคนนี้สวยมากกับคนนี้สวยเป็นพิเศษ คนไหนสวยกว่ากัน มันก็จะระดับเพิ่มขึ้นมา เฟยฉางก็จะมากกว่าเขินนะคะอ่ะตัวอย่างที่เราซื้อยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะคะ นั่นก็คือคำว่า非常高非常高นะคะ ก็คือสูงมากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่า非常累非常累เหนื่อยมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายนะคะ คือคำว่าจุ้ยจุ้ยก็คือที่สุดเนาะ เอาไว้บอกสิ่งที่สุดๆแล้วไม่มีสูงกว่านี้แล้วนะคะ อย่างที่อธิบายไปตอนต้นนะคะ จุ้ยมากอ่ะช้าที่สุด จุ้ยควายเร็วที่สุดนะคะ เพราะนั้นระหว่างสามคำนี้ระหว่างเขินเฟยฉางหรือว่าจุ้ยนะคะ จุ้ยจะบอกความเป็นที่สุด และเขินจะบอกมากธรรมดา เฟยฉางมากเป็นพิเศษนะคะ สมมุติเรายกตัวอย่างว่า คนคนนี้เนี่ยสวยมาก สวยมากเป็นพิเศษ สวยที่สุดก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะนั้นเด็กๆเนี่ยเลือกใช้คำว่าเขินเฟยฉางจุ้ยอ่ะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับบทสนทนาเกี่ยวกับคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับบทสนทนานะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราซื่ออยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ตามเหล่าซือสักหนึ่งรอบนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านตามเหล่าซือเลยนะคะ做做工作工作司机司机忙忙记者记者医生医生非常非常家庭主妇家庭主妇ต่อไปค่ะ เรามาเรียนบทสนทนากันเลยนะคะ บทสนทนาแรกให้เด็กๆดูรูปภาพก่อนนะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพเด็กผู้ชายที่กำลังขับรถอยู่ใช่ไหมคะ และประโยคสนทนาที่เขาให้มานั่นก็คือ他做什么工作他做什么工作คำว่า他做什么工作หมายถึงเขาทำอาชีพอะไรนะคะ做แปลว่าทำ什么แปลว่าอะไร ส่วนคำว่า工作แปลว่างานหรือว่าอาชีพใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้他做什么工作ก็คือคุณทำอาชีพอะไร หรือว่าเขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะในประโยคที่สองเขาตอบว่ายังไงคะ他是司机他是司机司机เมื่อสักครู่เราสื่อสอนไปแล้วนั่นก็คือใครเอ่ยคนขับรถใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น他是司机ก็หมายถึงเขาคือคนขับรถนะคะ他很忙他很忙很ใช้บอกระดับว่าไงนะมากใช่ไหมคะส่วนคำว่าหมางแปลว่ายุ่งถ้าเหินหมางก็คือเขายุ่งมากนั่นเองนะคะอ่ะเพราะในรูปแรกเนี่ยเขาถามว่า他做什么工作อ่ะและในรูปนี้ก็ต้องตอบว่าไงคะ他是司机他很忙นะคะเขาเป็นคนขับรถนะคะเขายุ่งมากนะคะอ่ะรูปถัดไปเลยนะคะอ่ะในรูปถัดไปเนี่ย ถามว่า他做什么工作他做什么工作ตอบว่ายังไงเอ่ย他是记者他是记者เด็กๆจำได้ไหมคะว่า记者คืออะไร记者ก็คือนักข่าวใช่ไหมคะ记者เขาเป็นนักข่าวนั่นเองนะคะอ่ะดูในรูปสิว่าเขายุ่งไหมคะอ่าในรูปภาพนี้ก็จะมีคนวิ่งตามเขาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะแสดงว่าแสดงถึงเขาว่าเขายุ่งมากเพราะฉะนั้นเราสามารถอธิบายจากรูปภาพนี้ได้ว่า他很忙他很忙ก็คือเขายุ่งมากนั่นเองนะคะเขายุ่งมากนั่นเอง ต่อไปนะคะรูปที่สามนะคะอ่ารูปภาพนี้เห็นเข็มฉีดยาเด็กๆก็อาจจะมองออกแล้วว่าเขาคืออะไรใช่ไหมคะ他做什么工作他做什么工作他是医生他是医生นะคะเขาคือคุณหมอนั่นเอง医生ก็คือคุณหมอนะคะ ดูซิว่าเขายุ่งไหมอ่าเย่เคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะก็หมายถึงก็ใช่ไหมคะในเมื่อสองคนแรกเนี่ยเขาก็ยุ่งเพราะฉะนั้นเราต้องการบอกว่าคนที่สามเนี่ยเขาก็ยุ่งเหมือนกันเราสามารถใช้คำว่าเย่ได้นะคะเช่นถ้าเย่เหินหมางถ้าเย่เหินหมางนะคะก็จะหมายถึงว่าเขาก็ยุ่งเหมือนกันเขาก็ยุ่งมากเหมือนกันนะคะ อ่ะรูปถัดไปนะคะ รูปนี้นะคะเขาน่าจะเป็นอะไรทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ他做什么工作他做什么工作他是经理他是经理经理ก็หมายถึงผู้จัดการใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาคือใครคะเขาคือผู้จัดการนะคะแล้วดูซิว่างานของเขาเนี่ยเยอะไหมเยอะมากๆเลยนะคะกองเต็มโต๊ะเลยแล้วก็เหงื่อไหลเลยใช่ไหมคะดูจากรูปภาพรูปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งอ่ามากเป็นธรรมดาเขายุ่งมากกว่าเดิมก็ต้องใช้คำว่าอะไรคะ非常ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น他非常忙他非常忙ก็จะหมายถึงว่าเขายุ่งเป็นพิเศษนะคะเขายุ่งเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ他做什么工作他做什么工作อ่ะเขาทำอาชีพอะไรคะดูจากรูปภาพแล้วนะคะอ่ะ他是家庭主妇他是家庭主妇นะคะนั่นก็หมายถึงเขาเป็นแม่บ้านนั่นเองนะคะดูจากรูปภาพก็น่าจะดูออกนะคะเขาเป็นแม่บ้านใช่ไหมแม่บ้านทำงานบ้านอ่าเลี้ยงดู ครอบครัวเลี้ยงดูลูกใช่ไหมคะก็จะค่อนข้างต้องทำงานที่บ้านนะคะก็สามารถใช้คำว่าเจียถิงจูฟู่ได้นะคะเจียถิงจูฟู่นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะเราจะดูว่าคุณแม่คนนี้เขาทำงานเนี่ยยุ่งหรือเปล่าแม่บ้านคนนี้นะคะเราสามารถถามเขาได้ว่าถ้าหมางปู้หมาง ถ้าหมางปู้หมางนะคะหมางปู้หมางหมายถึงยุ่งหรือไม่ยุ่งนะคะยุ่งหรือไม่ยุ่งอ่ะหรือว่าสามารถใช้แปลอีกอย่างหนึ่งว่ายุ่งหรือไม่นั่นเองนะคะถ้าจุ้ยหมางเห็นไหมคะทำไมถึงว่าถ้าจุ้ยหมางเห็นมือด้านซ้ายเขาไหมคะมือด้านซ้ายเขาถือเตารีดไปด้วยรีดผ้าไปด้วยมือด้านขวาเป็นไงทำกับข้าวไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำสองอย่างไปพร้อมๆกันแสดงว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ยุ่งที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกอะไรที่เป็นที่สุดเราจะใช้คำว่าจุ้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้ก็ต้องใช้ว่าท้าจุ้ยหมางท้าจุ้ยหมางนะคะอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆมาฝึกตอบคำถามกันกับเหล่าซือนะคะว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าที่เหล่าซือบอกไปเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ อ่ะลองมาดูประโยคนี้ค่ะ他做什么工作他做什么工作จากรูปภาพรูปนี้เด็กๆน่าจะมองออกนะคะว่ารูปภาพรูปนี้เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ他做什么工作ก็หมายถึงเขาทำอาชีพอะไร A 他是司机 B 他是医生 C 他是经理อ่ะเด็กๆลองตอบมาสิคะว่าน่าจะตอบ A B หรือว่า C คะ คำตอบในข้อนี้นะคะนั่นก็คือ他是医生นะคะ他是医生แปลว่าเขาคือคุณหมอใช่ไหมคะดูรูปภาพก็น่าจะดูออกแล้วว่าเขาคือคุณหมอนะคะซึ่งคุณหมอในภาษาจีนก็ใช้คำว่า医生医生นะคะ อ่ะต่อมานะคะ เขาถามว่า他做什么工作他做什么工作อ่ะดูจากรูปภาพชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคืออะไรอ่ะแต่เราจำได้หรือเปล่าว่า สิ่งนี้เนี่ยพูดว่ายังไง A นะคะ他是司机他是司机 B 他是医生他是医生 C 他是经理他是经理อ่ะเด็กๆลองตอบดูสิคะ A B หรือว่า C คะจากรูปภาพรูปนี้คนขับรถชูนิ้วโป้งออกมาด้วยใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ他是司机司机นะคะเขาคือคนขับรถนั่นเองนะคะคำตอบก็คือข้อ A ค่ะ ต่อมานะคะคำถามที่สาม他做什么工作他做什么工作 A 他是记者B 他是家庭主妇 C 他是经理ข้อไหนคะเด็กๆ他是记者หรือว่า他是家庭主妇หรือว่า他是经理คะจากรูปภาพเขาเป็นใครคะเขาเป็น记者นั่นเองนะคะนั่นก็คือนักข่าวนะคะ他是记者他是记者เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ A นั่นเองนะคะอ่ะมีเด็กๆคนไหนตอบถูกหมดหรือเปล่านะคะต่อไปนะคะเราจะมาฝึกคัดอักษรจีนต่อไปนี้พร้อมๆกันนะคะคำที่หนึ่งนะคะคือคำว่าเหรินเหรินนะคะเหรินแปลว่าคนนะคะคำว่าเหรินเนี่ยเขียนยังไงอันดับแรกนะคะเราต้องขีดสะบัดซ้ายลงมาหลังจากนั้นเนี่ยเราย่อลงมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังหลังจากนั้นก็ขีดสะบัดขวาสะบัดขวานะคะจากตามรูปภาพที่เราซื้อให้เด็กๆดูเลยนะคะเด็กๆลองฝึกคำว่าเหรินดูนะคะสะบัดซ้ายนะคะแล้วก็สะบัดขวานะคะแค่สองเส้นนะคะก็จะได้คำว่าเหรินแล้วค่ะคำคำนี้ก็จะหมายถึงคนนะคะเช่นอะไรบ้างคะไทกัวเหรินใช่ไหมเราเป็นคนไทย我是泰国人ฉันคือคนไทยใช่ไหมคะอ่ะต่อมานะคะคำศัพท์คำที่สองนะคะมีคล้ายๆเหรินเลยใช่ไหมคะแต่คำนี้คือคำว่าต้าค่ะเขาอาจจะมีลักษณะการเขียนคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันแต่ว่าคำนี้คือคำว่าต้านะคะต้าแปลว่าใหญ่นะคะต้าแปลว่าใหญ่ต้าเนี่ยเขียนคล้ายๆเหรินอ่ะอันดับแรกของต้าเนี่ยต้องขีดขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาก่อนนะคะขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาแล้วก็ลากลงมาจากข้างบนทับเส้นตรงที่เราลากไปสักครู่นะคะขีดลงมาแล้วก็สะบัดซ้ายนิดนึงนะคะหลังจากนั้นก็สะบัดขวาตามรูปภาพที่เราซื้อให้เด็กๆฝึกทำเลยนะคะคำว่าต้าก็แปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะนะคะคำว่าเทียนเทียนนะคะเทียนแปลว่าวันค่ะอ่ะเทียนก็เหมือนกับคำว่าต้าแต่เทียนเนี่ยแตกต่างตรงที่เทียนมีสองขีดใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันเลยอันดับแรกขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาสั้นๆนะคะหลังจากนั้นขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะโดยที่เส้นข้างล่างเนี่ยจะยาวกว่าเส้นข้างบนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยขีดจากเส้นข้างบนตัวแรกตรงลงมาเลยค่ะแล้วก็สะบัดซ้ายเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นก็ขีดสะบัดขวานะคะเท่านี้ก็จะได้คำว่าเทียนที่แปลว่าวันแล้วค่ะอ่ะเด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกเขียนกันนะคะระหว่างสามคำนี้ที่มีตัวอักษรคล้ายๆกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะบทที่เจ็ดก็จะมีเนื้อหาแล้วก็คำศัพท์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนบทที่แปดนะคะเดี๋ยวเราซื้อขอถามเด็กๆหน่อยว่าบทนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่า他做什么工作นะคะเพราะเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะไปถามคนอื่นว่าคุณทำอาชีพอะไรนะคะในภาษาจีนเราก็สามารถถามว่า他做什么工作นะคะ他做什么工作นะคะแล้วนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราคืออาชีพอะไรให้บอกว่า他是แล้วตามด้วยอาชีพของเรานะคะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะก็สามารถติดต่อเราซื้อได้จากอีเมลที่เราซื้อขึ้นไว้ให้ หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนการสอนภายในบทที่ เจ็ด เพียงเท่านี้ค่ะ谢谢大家再见。